<screws> <ground> สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคร mm ับก็มาพบกับผมสายอีกเส้นเคยก่อนจะไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจ้ยยิงเข้าไปฮะยิงมัน วะไม่จริงมันเป็นผีเหรอ,อ,อตอนนี้แหละเร็วเขาครับกระสุนเจาะเกราะแบบพิเศษเหรอ ดูเหมือนสซนเยียนจะให้ของดีพวกแกมาเยอะเลยละสิกระสุนเจาะเกราะสิ้นนี้ทำขึ้นเพื่อจัดการกับพวกราชวงศ์โดยเฉพาะใครก็ตามที่ฝ่าฝืนเจตจำนงของนายท่านจากักรพรรดิน้อยจะต้องตาย พวกแกยิงมันเข้าไปอีกระเบิดมันให้เละถึงบ้านของสันจะถูกทำลายแต่ยังไงเจ้าลินเฟิงก็ไม่มีทางรอดออกไปครบ32แน่นอนนี่มันไม่ดีแล้วอ๋อ <พ>คิดว่ากระสุนจะเร็วไปกว่าสายฟ้าได้เหรอไรสาระลิ้นฝังแกฆ่าลูกชายสันไม่พอยังฆ่าพ่อสันด้วย วันนี้แกอยู่ที่บ้านต,ะ s <S ตระกรูลโจแล้วฉันจะให้แกได้เห็นอาวุธลับ uh, อ,อันดับหนึ่งออกมาซะเฮ้ะเฮ้ยฮฮฮเสือดาว เสือโคร่งตราบใดที่ท่านจักรพรรดิน,น้อยต้องการกินตระกูลเจียงไม่ใช่แค่ตระกูลเจียงจะต้องหายไปแล้วแม้แต่แกก็ด้วยหลินฝึงเวลาของแกมันหมดลงแล้ว ประเทศจีนในตอนนี้จะนำอนาคตใหม่มาให้พวกเราพวกนี้คือมนุษย์กลายพันธุ์ที่ซึมซับเลือดของราชวงศ์ไปงั้นหรอตายสะเถอะ แข็งแป่งไส้ได้แต่สาเกินไป is My club, uh, anyway. uh, call me obsessive, uh, oh, I know. Caught me selective with my notes, Call me aggressive with my flow, Call me offensive, even though we ain't gonna lie. Life's uh, tough. Try to do it right, it's not enough, even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love, still gonna die for what I love, still gonna uh, try. I won't give up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, uh, I've got nothing left, and I'm not quite there yet. <laughs> รูปลักษเปลี่ยนไปสมรรถภาพทางร่างกายก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมากแม้แต่ผิวก็แข็งขึ้นด้วยถึงสันจะอยากรู้ความพิเศษของพวกแก่เพิ่มอีกสักหน่อยแต่ขอโทษทีพอดีสันกำลังรีบ ประเจ้าส่วยลูกด้วยเร็วสีเร็วเขาท่านนายน้อยห่วงได้โปรดรีบหน่อยเถอะครับไม่มีเสียงในห้องทถงแล้วหลินฝงตายแล้วหรอเกิดอะไรขึ้น okay, ท่าน ท่านจักระพัดน้อยลินเฟิงบุกมาที่ตระกูลโจตอนนี้อาวุธสันหนึ่งกำลังรับมือเขาไว้อยู่ครับท่านจะกลืนตระกูลเจียงใสไหมครับหืมไอ้แก่ในตระกูลแกล่ะให้เขาพูดซะท่านโปูเขากำลังอยู่กับลินเฟิงครับ ไอ้หนูดูความตื่นตระหนกของแกสิไอ้แก่นั่นถูกลิ้นเฟิงจัดการไปแล้วใช่ไหมผ่านจักรพพัดสร้างสังเกตจริงๆแม้ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่พวกเราควบคุมไว้แล้วอ ไม่เจอกันนานเลยนะเสินเยี่ยนฮ้คิดไม่ถึงเลยว่าผู้นำสูงสุดหลินจะก,กล้าบุกบ้านตระกูลโจด้วยตัวเพียงคนเดียวดูเหมือนอาวุธของสันจะทำอะไรแก่ไม่ได้เลยสินนะกระสุนเจาะเกราะแบบพิเศษ ที่สามารถทำลายสายเลือดราชวงศ์ได้อย่างแน่นอนแต่ดูเหมือนแกจะลืมไปว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นก็ถูกสีสายเลือดราชวงศ์ลงไปด้วยเอาอาวุธกับของไว้ยับยั้งอาวุธมาจัดการกับศัตรูในเวลาเดียวกันเนี่ยนะไอขยะตระกูลโจ ผ่านไปหลายปีแล้วตรงนี้ของแกก็ยังไม่โตสักทีนะลินฟง